เราจะเห็นทุกหน่วยงานเลยค่ะ ร่วมกันนะคะทำความสะอาดไม่เพียงแค่ร้านค้าเท่านั้นนะ
ครับผม
หน่วยงานต่างๆที่มีประชาชนมาใช้บริการเราก็ต้องทำความสะอาดนะคะ เช่นเดียวกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกนะคะ เมื่อวานนี้ที่ได้จัดกิจกรรม Big Cleaning Day ที่อบจ.พิษณุโลกค่ะ ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกนะคะนำโดยคุณมนชัยวิวัฒนาถนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกนะคะ จัดกิจกรรม Big Cleaning Day เพื่อเป็นการทำความสะอาดภายในบริเวณสำนักงานนะคะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก เพื่อเป็นการเพิ่มมาตรการในการป้องกันการติดเชื้อนะคะ จากเชื้อไวรัสโคโรนาสอง อ่า สิบเก้า นะคะ ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้ โดยทางคณะผู้บริหารนะคะ เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนเลย ก็ร่วมกันทำความสะอาดนี่เลย ในห้องทำงานต่างๆ
ครับผม
โต๊ะทำงานต่างๆ
อืม
และก็ไม่ลืมที่จะใส่หน้ากากอนามัย
ครับ
เห็นไหมคะ เช็ดถูให้สะอาด เพราะว่าเป็นเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ พี่น้องประชาชนต้องไปใช้บริการเนาะ เราก็เพิ่มความมั่นใจในการที่ประชาชนมาติดต่อสถานที่ราชการค่ะ
ครับผม การทำความสะอาดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้เนี่ยเขาก็มีการใช้แอลกอฮอล์ทำความสะอาดภายในห้องทำงานของตนเองด้วยนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดสถานที่ที่มีประชาชนเนี่ยติดต่อราชการ รวมถึงทำความสะอาดรถตู้รถบัสโดยสารทุกคันเลย เนื่องจากมีหน่วยงานราชการต่างๆเนี่ยมาขอใช้บริการอยู่เป็นประจำ แล้วก็มีการฉีดน้ำล้างทำความสะอาดสถานที่ต่างๆ นอกจากนี้จะมีการเลื่อนการจัดประชุมอบรมสัมมนาไปอย่างไม่มีกำหนดนะคุณผู้ชม กว่าจะสามารถควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรค หรือว่าเข้าสู่สภาวะปกติ เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสดังกล่าวด้วย
ใช่นะคะ เวลาเช็ดทำความสะอาดอะไรต่างๆนะคะ สาม รอบนะคุณผู้ชมคะ รอบแรกนะคะ ใช้ผ้าธรรมดาเช็ดไปก่อน
อืม
หนึ่ง รอบนะคะ เสร็จแล้วนะคะ
ครับ
ค่อยฉีดสเปรย์ลงกับผ้า แล้วก็เช็ดออกไปอีก สอง รอบเป็น สาม รอบ เพื่อ
ครับผม
มาตรการในการป้องกัน แล้วก็เช็คว่าสะอาดจริงๆค่ะ
คือเอาให้เอี่ยมกันไปเลย นี่ถือว่าเป็นการดูแลตนเองนะให้บริเวณโดยรอบของเราเนี่ยมีความสะอาดนะครับ
อืม
แล้วก็ปราศจากเชื้อไวรัสด้วย
ค่ะ อ่านข่าวเสร็จเดี๋ยวเราไปทำความสะอาดโต๊ะเรากัน <laughs>
อ่ะเดี๋ยวเราจัดเลยแล้วกันนะ คุณผู้ชมครับ ในช่วงนี้เนี่ยมีหลายจังหวัดนะ มีการประกาศออกมาว่าเจ้าเชื้อไวรัสโควิด
ค่ะ
สิบเก้า เนี่ยอาจจะยังไม่ได้เข้ามาสู่จังหวัดของเรา